เมื่อมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชุมชน ปกป้องธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จึงเกิดความสมดุลระหว่างวัฒนธรรมและธรรมชาติ ณ พื้นที่ชุ่มน้ำ อำเภอแม่จัน มีตำนานว่ามีเมืองโบราณที่เคยรุ่งเรืองตั้งอยู่ แต่เมืองกลับล่มลงกลายเป็นเวียงหนองล่ม เพราะมีชาวเมืองกินปลาไหลเผือก มีเพียงบ้านของแม่ม่ายที่ไม่ได้รับส่วนแบ่ง จึงไม่ได้จมหายไปกับสายน้ำ บริเวณบ้านแม่ม่ายนั้นจึงเรียกว่าดอนแม่ม่าย ปัจจุบันนี้เวียงหนองลม หรือเวียงหนองล่ม และพื้นที่ชุ่มน้ำในอำเภอแม่จันหรืออำเภอเชียงแสนเดิม เป็นที่อยู่อาศัยของนก สัตว์น้ำมากมาย และที่สำคัญคือควาย ที่นี่ถือเป็นแหล่งเลี้ยงควายตามธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ ประเพณีทำขวัญควายเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งที่ทำให้ชาวบ้านตระหนักถึงการเลี้ยงควายและรักษาพันธุ์ควาย
เมื่อเกิดพิธีสู่ขวัญควายขึ้นนะครับเนาะ ก็จะทำให้ อ่าคนเนี่ย หันความสำคัญของควายครับ แล้วก็จะอนุรักษ์การเลี้ยงไว้ เสร็จแล้วก็ในเมื่อพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่สาธารณะแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ของเป็นทุ่งหญ้านะครับเนาะเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำเนี่ย ก็จะทำให้มีอาหารของควาย เกิดขึ้น แล้วก็ในเมื่อเลี้ยงควายต่อไปเรื่อยๆก็ จะลดการบุกรุกพื้นที่นะครับ
จากพื้นที่ชุ่มน้ำเชียงแสน เดินทางตามสายแม่น้ำคำ ก็จะเห็นไร่นาที่อุดมสมบูรณ์ อันเป็นผลมาจากระบบเหมืองฝายที่ดีมาตั้งแต่ครั้งอดีต มีตำนานเล่าว่าเดิมผาม้าและผาคอกม้า มีขัวคำหรือสะพานทองคำ เชื่อมกันระหว่างผาทั้งสอง วันหนึ่งมีแม่ม่ายต้องการทองคำจึงมาเลื่อยเอาทองไปเป็นของส่วนตัว ทำให้สะพานเกิดหดตัวกลับไปทั้งสองฝั่ง และไม่เชื่อมต่อกันอีกเลย เศษทองที่เลื่อยไปนั้นตกลงในแม่น้ำ กลายเป็นที่ร่อนทองคำ แม่น้ำสายนี้จึงชื่อว่าแม่น้ำคำ จุดที่ขัวคำหายไป ชุมชนทำฝายที่มีชื่อว่าฝายผาม้า เพื่อทดน้ำเข้าสู่เหมืองหลวง แบ่งปันน้ำเข้าเหมืองย่อยๆ ไปสู่พื้นที่ทำการเกษตรของทุกคน ด้วยระบบการจัดการน้ำที่ดีนี้เอง ทำให้พื้นที่การเกษตรบริเวณแม่น้ำคำนั้นได้ผลงอกงาม จึงสามารถนำข้าวเหนียวเขี้ยวงูพันธุ์ดั้งเดิมที่ทนต่อสภาพอากาศ โรคและแมลงกลับมาปลูกได้อีกครั้งในแบบอินทรีย์
ข้าวเหนียวเขี้ยวงูที่ปลูกในพื้นที่เนี่ย ก็เดิมก็ ที่บรรพบุรุษที่ย้ายมาเนี่ยเขาก็เรียกว่าเชียงแสน เนาะ ทีนี้มันก็ พื้นที่ก็เลยเป็นเหมือนแหล่งที่กำเนิดของข้าวเหนียวเขี้ยวงู ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเหมือนแหล่งเกิดเลยนะ และทีนี้เนี่ยมันก็จะมีความโดดเด่นก็คือ มีแม่น้ำจันทร์ที่มีต้นน้ำเนี่ยอยู่ในในพื้นที่นี้ หล่อเลี้ยงพื้นที่แล้วก็มีน้ำคำที่มาจากทางเทือกเขาดอยตุงเนี่ย เข้ามาช่วยกันหล่อเลี้ยง โดยเฉพาะในพื้นที่เนี่ยมันก็จะมีความชุ่มชุ่มน้ำแล้วก็เหมาะแก่การเพาะปลูกข้าว เพราะฉะนั้นก็จะได้ผลผลิตข้าวที่มันมีความหอมนุ่มเพราะมันจะไม่ขาดน้ำ
จากพื้นที่ชุ่มน้ำเชียงแสนและลุ่มน้ำคำ ตำนานปลาไหลเผือก มาสู่ตำนานช้างงูที่ดอยสะโง้ ตามตำนานสิงหานวัตรกล่าวว่า พญาพรหมราชบุตรองค์ที่สองของพระเจ้าพังคราชแห่งเวียงพางคำ เป็นผู้ขับไล่ขอมออกจากเมืองและกอบกู้เมืองขึ้นมาอีกครั้ง โดยมีช้างศึกคู่กายที่ได้มาจากการจับงูในแม่น้ำโขงที่ลอยน้ำมา ซึ่งงูได้เปลี่ยนเป็นช้าง และได้ชื่อว่าช้างพางคำ ไปช่วยพระองค์ออกรบ หลังจากที่สำเร็จการศึก ช้างได้เปลี่ยนเป็นงูแล้วเลื้อยหายไปที่ดอยสะโง้ เราจึงได้เห็นรูปปั้นช้างงูตามที่ต่างๆ ปัจจุบันดอยสะโง้เป็นบ้านของคนจากหลากหลายชาติพันธุ์ ทั้งชาวอาขาและชาวอิวเมียน ที่นำเอาวัฒนธรรมของพวกเขาเข้ามาด้วย ดังเช่นชาวอิวเมียนที่บ้านห้วยกวาน พวกเขารักษาต้นน้ำไว้ด้วยประเพณีของตนเอง มีการปลูกพืชอย่างต้นตองสาดเพื่อรักษาระบบนิเวศแหล่งน้ำ และนำใบต้นตองสาดมาใช้ประโยชน์ได้อย่างหลากหลาย หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่มีการทำหัตถกรรมที่โดดเด่น คือการทำเครื่องเงิน และการปักผ้าลวดลายที่มาจากนิทานการสร้างเผ่าเมียนที่เรียกว่าผ้าลายตีนหมา จากช้างงูแห่งดอยสะโง้มาสู่นาค สัตว์ในตำนานแห่งลุ่มแม่น้ำโขง บางตำนานเล่าว่าแม่น้ำโขงนั้นเกิดจากการเคลื่อนตัวของพญานาค นาคเป็นผู้ปกปักรักษา ให้น้ำ ให้ความอุดมสมบูรณ์แก่เมือง ผูกพันกับความเชื่อวิถีชีวิตของผู้คนในภูมิภาคนี้ เราจึงเห็นนาคที่บันไดพระวิหาร ตามเครื่องลวดลายปั้นต่างๆ นาคเกี้ยวที่สัตภัณฑ์หรือแม้แต่บนผืนผ้า
ทางล้านนาของเราเนี่ยครับจะเป็นความเชื่อของนาคเนี่ยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ เปิ้นจะอยู่หน้าวิหารครับเนาะ
การเคารพนาคก็เท่ากับเคารพสายน้ำ แม่น้ำโขงมอบอาหารหล่อเลี้ยงชีวิตชาวเชียงแสน โดยเฉพาะปลาที่หาได้จากแม่น้ำโขงที่มีรสชาติอร่อยกว่าที่อื่นๆ ปัจจุบันนี้ได้มีการฟื้นฟูระบบนิเวศริมฝั่งโขง และรื้อฟื้นวัฒนธรรมการหาปลาลุ่มแม่น้ำโขงขึ้นมาใหม่ เพื่อให้เกิดความยั่งยืนทางอาหาร สายน้ำแม่โขงนอกจากจะเป็นแหล่งอาหารแล้ว ก็ยังถือเป็นปราการธรรมชาติที่ปกป้องเมืองเชียงแสนที่นอกเหนือจากกำแพงเมือง เมืองเชียงแสนเป็นเมืองที่เป็นพื้นที่ศูนย์กลางเศรษฐกิจการค้าในลุ่มแม่น้ำโขงตอนบนมาแต่โบราณ สร้างในสมัยพญาแสนภูโดยสร้างกำแพงเมืองสองชั้นคั่นด้วยคูน้ำ ประกอบด้วยประตูเมือง สิบสอง ประตู และป้อมเจ็ดป้อม เชียงแสนมีทั้งเมืองเก่าและใหม่ทับซ้อนกันอยู่
กิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกะเลยังสิทธิลาโภ ยะโมนิจังภวันตุเม คือเมืองเชียงแสนของเรามีอยู่เจ้าพ่ออยู่สามเจ้าพ่อ เจ้าพ่อที่หนึ่งก็คือเจ้าพ่อเจ้าพรหมมหาราช ปกปักรักษาอยู่วัดจอบกิติ แล้วก็เจ้าพ่อแสนภูรักษาอยู่วัดเจดีย์หลวง แล้วก็อันนี้เป็นเจ้าพ่อประตูป่าสักเป็นรักษาเขตแดนเมืองของเมืองเชียงแสน เป็นที่นับถือของคนเชียงแสนและก็คนทั่วไป
ความเชื่อเรื่องอารักษ์เมืองเป็นเครื่องมือทางวัฒนธรรมที่ถูกนำกลับมารื้อฟื้นอีกครั้งเพื่อปกป้องเขตเมืองเก่า คือความเชื่อเรื่องทักษาเมือง
เมื่อเราเราเอาหลักทักษามาเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวเก้าวัดแปดทิศตามทักษาโหราโบราณแล้วเนี่ยเราจะนำนักท่องเที่ยวไปตามทิศต่างๆซึ่งมีวัดที่สำคัญสำคัญในเมืองเชียงแสนอยู่ แล้วก็ให้คนได้ไปกราบไหว้บูชาซึ่งมันจะเห็นไม่ว่าเป็นศิลปะของในยุคนั้นๆเป็นอย่างไรหรือในโบราณสถานก็จะมีพระสารีริกธาตุอยู่ในนั้นก็ให้คนไปกราบไหว้ให้คนไปบูชาเมื่อคนไปกราบไหว้บูชาแล้วเนี่ยเจ้าของปัจจุบันที่อยู่ในบริเวณรอบๆวัดหรือโบราณสถานเนี่ยเขาก็จะเห็น เห็นว่าวัดนี้ยังมีความสำคัญอยู่ยังมีคนไปกราบไปไหว้ไปบูชาอยู่เขาก็จะไม่ไปทำสิ่งที่ไม่ดีไม่งามอย่างเช่นเลี้ยงไก่บ้างไปตากราวผ้าบ้างเอาขยะไปทิ้งบ้างหรือว่าละเลยปล่อยปละละเลยบ้างซึ่งเนี่ยมันจะเป็นการกระตุ้นกระตุ้นให้คนเชียงแสนนะกลับมารักมาหวงแหนสิ่งที่มีคุณค่าของเมืองเชียงแสนให้ดำรงอยู่ต่อไป
สิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมๆกับเมืองเก่า นับตั้งแต่เมื่อพญาแสนภูสร้างเมืองเชียงแสน ก็คือต้นสักที่เติบโตมาคู่กับเมืองเชียงแสน ตำนานชินกาลมาลีปกรณ์กล่าวว่าเมื่อครั้งพญาแสนภูสร้างประตูเมือง กำแพงเมืองแล้วเสร็จ ก็ทรงสร้างวัดป่าสักไว้ที่นอกกำแพงเมืองเชียงแสนทางทิศตะวันตกและได้ปลูกต้นสักไว้สามร้อยต้น ป่าสักจึงเป็นไม้หมายเมืองมาจนถึงปัจจุบัน แม้จะมีการตัดออกไปบ้าง แต่ก็มีการปลูกเพิ่มเติมขึ้นมาใหม่
โดยปกติต้นสักในเมืองเชียงแสนเนี่ยมีอายุเก่าแก่มากๆค่ะที่จะโค่น โดยโดยคนในพื้นที่หรือนอกพื้นที่ก็แล้วแต่จะจะไม่มีอยู่แล้วเพราะว่าความเชื่อของคนล้านนาก็จะไม่ไม่ตัดต้นไม้หมายเมืองในในเมืองเชียงแสนนอกจากเขาล้มโค่นโดยธรรมชาติโดยลมโดยพายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอยากให้ปลูกเพิ่มมากกว่าก็คือเมื่อไหร่เราเขาเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรานำมาใช้ในชิ้นงานนะคะก็คือเขาเห็นว่าเออใบสักมันมีคุณค่าอีกหน่อยใบสักเหมือนเงินเหมือนทองก็คือคนที่อยู่ในเชียงแสนจะเห็นคุณค่าว่าเออสามารถนำมาแปลเป็นผลิตภัณฑ์เป็น product ได้อย่างเงี้ยค่ะ
หากกำแพงป้อมประตูเมืองมีหน้าที่สำคัญในการปกป้องเมืองแล้ว เครื่องดนตรีอย่างกลองก็นับได้ว่ามีบทบาทที่สำคัญ ในอดีตกลองมีหน้าที่รักษาเมือง เป็นทั้งนาฬิกา เป็นเครื่องเตือนภัย บ่งบอกถึงการเฉลิมฉลอง และการประกาศชัยชนะอีกด้วย
กองในเชียงแสนจะมีสามอย่างกองสะบัดชัยเนาะ กองสะบัดชัยนี่ก็ได้ร่วมจากตำบลบ้านแสวเข้ามาร่วมแต่ว่าในเวียงเขาบ่มีนะครับแล้วก็จะมีกองยาวกองอีสานนี่เดี๋ยวนี้ชุดกองอีสานกองยาวนั่นน่ะบ่ใครใจกันละ เพราะว่ามันมีบุคลากรเยอะแต่บุคลากรของเขาใครบ่ใครมีอีนะ <laughs> เลยบ่ใครใจกันแต่ว่ากองยาวนี่กองใหญ่นี่ก็ใจบุคลากรแต่ละวัดอย่างน้อยก็แปดคนนะครับเข้าร่วมตี
เสียงเสียงซอและข่าวจอย ครับเข้าปีก้อยปีเก้าแล ปีกา แลกเป็นทำนองละไม้เจียงแสนโบ ราณ
ประวัติเชียงแสนที่จะเป็นจ้อยเป็นซอตะก้อนนี่ มันก็เกี่ยวกับที่แม่ซอคือเจ้าแสนตาดำเจ้าคำตาห้อยนะเจ้า
กล่าวกันว่า ค่าวและจ๊อยซอนั้น มีจุดเริ่มต้นที่เชียงแสน ลำนำและบทกลอนเหล่านี้เป็นเสมือนเครื่องมือในการบอกเล่าเรื่องราว นิทานต่างๆ ช่วยขัดเกลาคนในชุมชนให้ดำเนินชีวิตไปอย่างถูกต้องตามทำนองคลองธรรม กลไกทางสังคมที่ช่วยดูแลความสัมพันธ์ระหว่างคนในสังคมและธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งก็คือศาสนา ความศรัทธาทางศาสนาก่อให้เกิดการสร้างสรรค์งานศิลปะที่บอกเล่าเรื่องราวของชุมชน
ก็ถือว่าเป็นเทคนิคโบราณนะครับลายคำที่มีมายาวนานแล้วก็ เป็นเทคนิคที่ใช้กันทั่วไปนะครับแล้วก็เหมาะกับการทำงานที่เกี่ยวกับพุทธประวัติหรือว่าลวดลายตกแต่งที่มันซ้ำๆกันนะส่วนมากช่างก็จะเลือกใช้ลายคำนะครับที่เอามาทำนะครับตามถ้าเราสังเกตเห็นเนี่ยแทบจะมีทุกวัดเนี่ยตามฝ้าเพดานตามอะไรพวกนี้ครับก็จะมีลายคำเกือบทุกวัดนะครับถ้าเป็นวัดโบราณหรืออะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ตามเสาตามอะไรก็จะนิยม ทำลายคำความต่างของลายคำก็คือตัวลวดลายครับลักษณะที่เป็นศิลปะหรือว่า ลายต่างๆจุดเด่นของล้านนาก็น่าจะเป็นลวดลายนะลักษณะที่เป็นเครือเถาเป็นดอกไม้ที่เด่นที่สุดน่าจะเป็นหม้อบูรณคตะนะครับที่จะนิยมกันทางเหนือ
คือแต่ก่อนนี่แม่ก็ทอผ้าเป็นเนาะพอทอทอผ้าเป็น ตั้งแต่เป็นละอ่อนละจากนั้นก็บ่ได้มาทอแหม พอดีว่าอัน ตอนที่เปิ้นมีงานไหว้สาแม่ฟ้าหลวงเนาะ แม่ก็หันว่าเออเปิ้นใจตุงกันนักบางตีก็งามก็มีบางงามก็มีแล้วว่าจะย่าอย่างใดเราจะคิดเนี่ยตุงขึ้นมา สวยๆพอเพราะว่าตอนนั้นสมเด็จย่าเปิ้นก็ เสด็จมามันเนาะก็เลยว่าเออลองเอาเส้นไหมพรมเนี่ย เอามาทำเพราะว่าสีมันสวย แล้วก็บ่ต้องได้ย้อม แต่เปิ้นมีคุณสมบัติบ่อุ้มน้ำ เอาไปไว้กลางแดดกลางฝนนี่ได้สบายเลยอยู่ได้หลายเดือนถึงจะพังอันตีไม้ตีซอนนี่เมื่อก่อนเขาเขาเป็นก็จะไหม้บดายตอนนี้ก็เอากระดาษเงินกระดาษทองมาหุ้มให้มันสวยงามขึ้น แล้วมันเป็นฟอยล์ อยู่อยู่ฝนก็บ่เป็นอย่างบ่บ่ขึ้นหาเหมือนเหมือนไม้ธรรมดาเจ้า
เชียงแสนมีหลากหลายสีสันของชาติพันธุ์ที่เมื่อย้ายเข้ามาอยู่ก็พกพาอัตลักษณ์ของวัฒนธรรมตนเองเข้ามาด้วย ชาวไทยใหญ่เข้ามาอาศัยอยู่ในเชียงแสนมานาน เป็นกลุ่มคนที่มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้ง นอกจากนี้เชียงแสนยังมีกลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่าอีสานล้านนา ที่เข้ามาอยู่และนำเอาภูมิปัญญาเรื่องการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมและการทอผ้ามาด้วย
ก็กลุ่มของเราก็เริ่มปลูกหม่อนเลี้ยงไหมมาตั้งแต่ปีสี่หนึ่งเนาะ ก็ตั้งแต่พ่อแม่เขาก็ทำปลูกหม่อนเลี้ยงไหมก็แม่ก็ได้ศึกษากับปู่ย่าตายาย ก็กลุ่มของเราน่ะ มันทำไหมเป็นหลักอยู่แล้วไงคะลูก กลุ่มของเราก็ช่วงปีที่ได้โครงการของพระราชดำริของ สมเด็จพระนางเจ้าเนาะพระบรมราชินีนาถท่านให้เป็นหมู่บ้านไหมไทยเฉลิมพระเกียรติ กลุ่มที่สิบเอ็ดของประเทศเนาะพอดีได้มาแม่เขาก็เลยออกลายเป็นเอกลักษณ์ของกลุ่มไปให้อาจารย์เฉลิมชัยแกแกะลายให้ไงคะเป็นลายด้วยใจรักคือเรารวมใจของกลุ่มหมู่บ้านสันธาตุเนาะรวมใจกัน ให้ท่านทำลายออกมาให้ ก็ทำแล้วพอดีทางกลุ่มหม่อนไหมท่านเลยไม่ได้เอาไปถวายก็เราก็เอาไว้เป็นลายเอกลักษณ์ของกลุ่ม เป็นลายด้วยใจรักของอาจารย์เฉลิมชัย โกสิทธิพิพัฒน์ค่ะ
องค์ความรู้ภูมิปัญญาของชาวบ้านปกป้องสิ่งแวดล้อมมาช้านาน และพวกเขาก็พร้อมที่จะแบ่งปันความรู้ที่ส่งต่อกันรุ่นสู่รุ่นให้กับทุกคน เพื่อให้เราร่วมกันรักษาธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม และสังคมร่วมกันอย่างยั่งยืน